บ่มีหยังจ้ะพี่น้อง <laughs> พาพี่น้องมาเก็บบักกอกไปใส่ตำบักหุ่ง นี่ต้นบักกอกต้นใหญ่ๆ โอ้ย หน่วยก็ยังหลายอยู่ โอ้ย หน่วยเต็มต้น ซูมบ่ถึงดอกค่ะ สูงแฮง พามาเก็บบักกอกใส่ตำบักหุ่ง โอ้ย บ่ได้มาเก็บหลายมื้อ มันจะหน่วยบักกอก เก็บหล่นหลายอยู่เด้นี่ เมืองส่ง มาเก็บละมื้อหนึ่ง อันนั้นก็บ่ได้มาหลายมื้อนี่จ้ะ หล่นลงมาหน่วยยังดิบๆ อยู่ก็มีเลยจ้ะนี่ เก็บมะกอกมันสิยากคือเก็บเห็ดบ่น้อ นอนคุดูขี้ดีอยู่นี่นี่ น้องจ๋า กอก ต้นนี้มันแซ่บนะ ต้นอื่นก็มีอยู่ดอก หลายต้นอยู่ หลายหม่องอยู่ แต่ว่าต้นนี้มันแซ่บ ก็เลยเจาะจงมาเอาแต่ต้นนี้เนาะจ้ะเนาะ อยู่ในวัดเด้นี่ ขอในเด้อจ้า อยู่ในวัดเด้นี่ <laughs> บ่ได้เข้าป่าเข้าวัด เข้าวัดบ่แม่นหยังเด้ เขามาเก็บบักกอก บ่ได้มาเก็บเห็ด ปกติแต่กี้อันวัดเพิ่นก็มีเห็ดออกอยู่เด้ ยามอันประมาณเข้าพรรษาค่ะ อิหยังนี่นะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นถางป่าถางหยังออกแล้วก็บ่ค่อยมีจ้ะ เห็ด นี่บริเวณวัด กำแพงวัดนะคะ เก็บมะกอก มะกอกสามตะกร้าปาไม่ถูก เขาว่านี่บ่ เก็บเบิ่ง ตะกร้าเดียวมันก็สิถืกอยู่ตัว เต็มถุงปานนี้ เก็บมะกอก นี่หน่วย เลือกเอาหน่วยบ่ดีก็บ่เอา เก็บมะกอก เก็บพี่น้อง ตำแซ่บๆ ได้ต้นนี้ รสชาติพอดีนะ บ่เปรี้ยวบ่ฝาดเกินไป ตำใส่บักหุ่ง โอ้ย เกี่ยวข้าวแล้วสิขุดกะปูให้เบิ่งพี่น้อง ปูดอง ใส่ตำหุ่ง ใส่บักกอก ใส่กะปูดอง โอ้ สุดยอด สุดยอด สุดยอดแล้วค่ะ อาหารชั้นเลิศเด้อค่ะนี่เด้อ เอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอม มะกอก มะกอก นี่คือบักกอกฝรั่งได้นี่ บักกอกไทย จะบักกอก บักกอก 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 มะกอก หรือมะเงก <laughs> มะกอกเด้อ บ่แม่นมะเงก กอกค่ะ บักกอก โอ้ย หลายโพด สิทนเก็บบ่ พี่น้องเอ๋ย ใครอยากได้บอกเด้อ มาเอาไปใส่ตำบักหุ่ง สิส่งไปให้ ค่าส่งอยู่แพงกว่าซื้อบักกอกอยู่จัก <laughs> ส่งไปให้มะกอก สามตะกร้า ปาไม่ถูก อุ้ย ต้นมัน ต้นมันใหญ่ ลูกกระดกดก แต่ว่าหน่วยบ่ค่อยใหญ่หรอกจ้ะ หน่วยปกติธรรมดา จังเดียวเห็น มองมาไกลบ่เห็นซ้ำ เห็นมาใกล้ๆ ไม่เห็นเลย ใหม่เพิ่นปก ปกข้างขวา ไปข้างซ้าย จังแนมเห็น นี่ ขนาดอยู่ใกล้ๆ มือ แนมบ่เห็น นี่ ย่างกลับจั่งเหลียวเห็นพี่น้อง โอ้ย หลายแล้ว ผ่านที่แล้วนัก เอาไปกะ ที่ถนอมกะบ่ต้องเฮ็ดหยังจ้ะ เก็บไปแล้วก็ทำความสะอาด บ่ต้องล้างเด้อ เช็ดๆ เอาก็ได้จ้ะ ถ้าไปล้างเพิ่นถืกน้ำแล้วเพิ่นสิเสียเร็วเนาะ บ่ต้องให้เพิ่นถืกน้ำ บาดนี้ก็เอาไปใส่ถุงมัดดีๆ แล้วก็เข้าช่องฟรีซเลยจ้ะ เวลาเฮาสิกินเฮาก็เอาออกมาแช่น้ำ แต่ละหน่วยสองหน่วย แล้วแต่เฮาสิใส่ตำส้มตำแต่ละครกนั่นจ้ะ กินได้เบิดปีค่ะ ปีที่แล้วก็ใส่ไว้ กินได้เบิดปีคือกันค่ะ เนี่ย ตำบักหุ่งกอกวิธีเฮ็ดก็ง่ายๆ จ้ะ เก็บไว้กินโดนๆ เนาะ อย่าเป็นหน่วยจั่งซี้ เฮาก็ไปเช็ดๆ แหน่ เพราะว่ามันบ่ได้เปื้อนอิหยัง มันตกใส่ใบไม้อยู่แล้วจ้ะนี่ ใบไม้ เลือกเอาหน่วยดี บ่เอาหน่วยแตกหน่วยหยังค่ะ เอาหน่วยดีๆ เลย เนี่ยเพิ่นแข็งๆ เหิม เพิ่นบ่ได้สุกคักเด้ค่ะนี่ ยังแข็งๆ อยู่จ้ะนี่ เป็นแข็งๆ หน่วยเขียวๆ อยู่ก็มี เพิ่นก็หล่นลงมา หน่วยออกยังเขียวๆ อยู่ก็มีจ้ะนี่ เห็นบ่ มะกอก นั่นแหละ เอาไปใส่ถุงละ เอาบ่ต้องล้างแหม เช็ดๆ ให้มันสะอาด แล้วก็ใส่ถุงมัดปากดีๆ แล้วก็เข้าช่องฟรีซ เวลาสิกินก็เอาออกมาละลายน้ำ อย่าลืมปิดถุงเด้อ ถ้าบ่ปิดถุงอากาศเพิ่นเข้า เพิ่นสิเฮ็ดให้หน่วยเพิ่นเหี่ยว กินได้คือกัน แต่ว่าก็เหี่ยว มันบ่แซ่บ คือหมายถึงว่าเฮาปิดถุงไว้เพิ่นก็สิอยู่ในหั้นล่ะ คงสภาพความแข็งหน่วยเต่งตึงอยู่คือเก่าจ้ะ เอาออกมาละลายน้ำ เวลาเฮาสิทำกินนี่จ้ะ เอาออกมาละลายน้ำ แล้วก็ใส่ส้มตำได้เลยค่ะ จ้า สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยัง ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้า สวัสดีค่ะ